ก่อนนะครับเนาะ มีน้ำสะอาด 20 ลิตรนะครับเนาะ หัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ขนาด 20 กรัมเนาะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงนะครับ ครึ่งกิโล เราก็เทลงไปในน้ำสะอาดเนาะ
โอ้ย เท
เบิดเลย โอ้ ปลา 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 ปลา
เดี๋ยวน้องถ่ายนี่ก่อน ว้าว
เห็นบ่ปาล์ม เห็นบ่
เห็น
แล้วเราก็ใส่
อย่าฟาดหัว
ใส่คนเนาะ คนให้มันละลายก่อน มันละลาย
แล้วมันสิเป็นจั่งใดบัดทีนี้
ประโยชน์ของมันก็คืออันปราบเชื้อราทุกชนิดเนาะ เพราะว่าไตรโคเดอร์มานี่สิเป็นราชั้นสูงเนาะ มันสิกินรา 20 กรัมนี่ก็ 150 บาทเนาะ มีขายตามร้านเกษตรทั่วไป หัวเชื้อลงไปเลย มันสิออกเขียวๆ อมเขียวๆ จักหน่อยเด้อ เชื้อไตรโคเดอร์มานี่
แล้วก็คนคนคน
ปาล์มยืนทางนี้
หลังจากนั้นเราก็ใส่ภาชนะนะครับเนาะ ที่
ปาล์มยืนทางนี้
ทึบแสงเนาะ เอาไว้ในที่ร่มปกติเนาะ เอาไว้ที่แดดนะครับ
อ๋อ เอามาใส่นี่
ครับ แล้วก็
นี่พ่อ พ่อ
หมักไว้เป็นจำนวน 2 มื้อ แล้วก็ใช้ได้เลยครับ เอาไปใส่อันหดตามฮากมันนะครับ ฮากพืชที่เราปลูกนะครับ ยับยั้งพวกเชื้อรา ใบไหม้ ใบจุดสีน้ำตาล รากเน่าเนาะ ประโยชน์ของมันได้หลายอย่างอยู่เด้ พวกใบหงิก ใบงอ หรือหมากพริกนี่เป็นกุ้งแห้งนะ มันก็ใช้ได้อยู่ครับ คือว่าปราบเชื้อราทุกชนิดนะครับ 3 วันฉีดครั้งเด้อ อัตราการใช้ก็คือ 1 แก้วกินน้ำเฮาต่อน้ำ 20 ลิตรเนาะ ฉีดพ่นหรือราดลงเข้าโคนก็ได้ หลังจากเราทุกคนเข้ากันแล้วครับท่านผู้ชม กะเทลงไปในภาชนะทึบแสงเนาะ นี่ก็ปิดฝาไว้ครับ หมักไว้ 2 คืน เอามาใช้ได้เลย โอเค ก็เป็นการจบขั้นตอนนะครับเนาะ การขยายหัวเชื้อไตรโคเดอร์มา ครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ในช่องเกษตรอีสานชาแนลนะครับเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ